สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palette Pastel นะคะ จะมาแนะนำทีมชั้น สี่สิบ เพื่อนๆลองเอาทีมนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งตามที่เรา ขึ้นโชว์ให้ดูเลยค่ะ แล้วถ้าผ่านหรือไม่ผ่านยังไงรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะ